ผมบอกเลยว่าไอ้ที่คุณพูดมานั่นน่ะคุณโกหกทั้งนั้น
เฮ้ย เรื่องอะไร
เรื่องอะไรผมพูดเรื่องจริง
ชี้นิ้วเดียวไม่พอแกเป็นคนเลว หลายๆเรื่องที่คุณบอยพูดมาไม่ตะกี้เนี่ยนะ
ครับ
คุณเป็นคนที่โกหกมากคุณรู้ไหม
เฮ้ยอะไรอะพี่หอยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยหอยหอยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเรื่องแรกเลยไหม
เรื่องแรกได้เรื่องอะไร
ต้นหอม
ทำไม
ที่คุณบอกว่าคุณจัดรายการด้วยกันแล้วบอกต้นหอมเนี่ยนะผมเนี่ยนะขุดมาจากตมนู้นนี่นี่นั่น
ฮะ ฮะ
ไม่จริงนะฮะ เขาคุยกับผมเลยบอกว่าต้นหอมบอกว่าคุณพยายามที่จะสนิทกับเขาแล้วก็แบบว่าแบบว่าเขาก็ไม่อยากสนิทกับคุณเท่าไหร่จริง
เอาจริงเหรอ เหรอ
คุณไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
อย่างนั้นเอามา confirm เลยดีกว่า
เหรอมาเหรอ
มาในรายการเหรอต้นหอมอ่ะ
มาครับ
เฮ้ย
อืมขอเชิญต้นหอม ต้นหอม
ขา
โอ้โห เหงือกนี่ขายเป็นโลหรือขายเป็นขีด มาเยอะเลยต้นหอมเขาจะมาแฉคุณต้นหอมว่าไป
ต้นหอม
ใช่ค่ะ
ที่คุณพูดกับผมว่าคุณบอยเชิญทางนั้นเลยคุณบอยเขาเป็นยังไงกับคุณ
อีนางบอย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขี้เกียจถือฉันโยนทิ้งไปก่อน
นะ
โอ้ย
แฉไปเลย
นี่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้อยากจะสนิทกับเขาเลยโธ
อืม นี
เฮ้ยทำ
่
่
ไมทำไมเป็นคน
นี่นี่
เราเนี่ย
แบบนี้
เป็นพิธีกรคู่กันค่ะ
จ้า
รายการสดเราแต่แบบเหมือนเขาหวังอะไรสักอย่างในตัวฉันค่ะ
อืม เขา
นี่คุณ
ใช่
เขาหวังอะไรในตัวคุณ
คุณยุง
เขาหวังหวังที่จะแตะอังดิฉันค่ะ
นี่
นี่เวลาเรายืนจัดรายการกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ไหมเอางี้ไหม
นี่
จำลองเหตุการณ์ให้หน่อยได้ไหมครับคุณบอยเชิญทาง
ได้ครับ
เชิญเลยครับคุณบอยกับคุณต้นงิ้วลอง
นี้นิดนึงฮะ ต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอม
เดี๋ยวขอโทษนะคะ
ครับผม
ขอจับให้มันนิ่งสักครู่
<laughs> ทำไมคะ
มันสั่นแล้วแบบปวดหู
อ่า
โทษนะเมื่อคืนไปขอหวยมาเหรอแล้วไปเอานี่มา
เอาไปเหมือนศาลพระภูมิ
เออ
เออ
นี่ผมเอาอันนี้ออกได้ไหม
ได้ยินดี
<laughs> ผมเอาอันนี้ออกก่อน
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวลองจัดรายการแบบแบบแบบที่คุณจัดทุกเช้ากันให้ดูหน่อย
ครับผม
แล้วคุณ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงร้อยแปดพันเก้าครับ เอาได้เจอกับผมนะฮะบอยกับคุณต้นหอมนะครับผม โอ้ย
ไม่ก็ก็แบบว่า แล้ว ที่เขาแตะอังอีฉันค่ะจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูค่ะ
อ่ะ อ่ะลองอ่าน
อะไร
อ้าวแล้วก็อ่านข่าวกันไป
ข่าวดูอ่านอ่านข่าวดูอ่าน
อ่า
ปุ๊บ
ข่าวดู
นะครับนะครับวันนี้เราเป็นข่าวเรื่องของคุณหอยนะฮะที่ชอบไปนั่งตาม
ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเออช่วยเปลี่ยนข่าวด้วยครับ
<laughs> คือชอบไปจกอยู่แถว จกเด็กจกผู้หญิงอยู่หน้าห้องน้ำนะโอ้ย
อ๋ออ่ะ <laughs> อีนี่
อะไรคิดว่าผมชอบลวนลามเขา
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่จริง
ทำไมฮะ
จริงเนี่ยล้วงเนี่ยชอบล้วงอีฉันอยู่ใต้โต๊ะค่ะเนี่ย
จับไม่ได้ต้นหอมโดนไม่ได้นะฮะ
เออ ทำไมคะ
ทำไมครับ
หนังยุ่ยติดมือมาเลยครับ
คนไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
เหรอตกลงคุณไม่ได้จะแตะอ่างเขา
ไม่ไม่ไม่มีผมไม่อยากโดนตัวโดนตัว
เคยมีข่าวนี่ว่าคุณน่ะเป็นแฟนกัน
ไม่ไม่หรอกเคยเคยมีเหมือนคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เคยไหม อืม อ่
ใช่ครับ
ฮะ
า
โปรโมทแต่จริงๆแล้ว
อืม
แท็กแท็กคนเดียวเท่านั้นค่ะ
เหรอ
ฮะ
ใช่ติดใจแท็กคนเดียวเพราะ
ครับผม
ทำไม
แท็กอย่างนี้เลยค่ะ
วะ
เฮ้ยอะไร
กล้ามแขน
กล้ามแขนอ๋
กล้ามแขน
ค่ะแล้วก็
กล้ามแขน
อ
แล้วก็อีกอย่างจบรายการแล้วต้องมีธรรมเนียมเต้นค่ะ
ฮะ
อ่า
เต้นครับ
เต้นเต้นส่งปิดรายการอ่ะจำลองจำลอง
อ่ะสมมติปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อยบอย
ครับ
เอ้ยปิดปิดก่อนบอกบอกปิดก่อนปิดรายการวันนี้
อ่าวันนี้ลาไปลาไปด้วยบอยกับต้นหอมนะครับสวัสดีคร
ไปปิดรายัการ
บ
อ๋อเดี๋ยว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 เฮ้ย บ้า ไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคุณบอย
มันยิ่งกว่านี้อีก
ไม่ได้แต่งนะ
ไม่แต่อ่าง
อ่ะโอเคตกไปอันนี้
ไม่แตะอ่าง
ขอบ
ไม่
ไม่ใช่ต้นหอมอันนี้
ขอบ ขอบคุณนะขอบคุณครับ
อ่า
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก่อนต้นหอมไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นอ่ะมีอีกไหมหรือว่าหมดเรื่องแล้วคุณหอย
โอ้สุดยอด เยอะไหน
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเรื่องต่อไป
ฮะ
ไต้ฝุ่น เป็นท้องผูกหรือเปล่า บิวบิวแต่เป็นจังหวะจากโคน เรื่องต่อไป ไต้ฝุ่น ที่คุณบอกว่าเขา ชื่นชอบ คุณ ไปไปเชิดสิงโตเยาวราชเลยไป อะไรที่คุณ โอ้โห เอาเลยเดี๋ยวผมบอกเลยไต้ฝุ่นที่คุณไปเจอกันที่ไอ้อะไรนะละครเวที
ฮะ เอาละครเวที
เขาบอกคุณบอกเองว่าเขาชื่นชอบไม่ใช่คุณน่ะชื่นชอบเขาเพื่อหวังอะไรบางอย่างในตัวของเขา
ชื่น เฮ้ยหวังอะไรมา
คุณเป็นเกย์
อุ้ย
ไปเจอกับน้องไต้ฝุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวไต้ฝุ่นหรือไต้ถุนเนี่ย
แล้วเอาของจริงมาเล่น
ไต้ฝุ่น แฉไปเลย
อะไรไต้ฝุ่น
ไต้ฝุ่นพูดไปน้อง
บอยจริงๆแล้วเฮ้ยบอยจริงๆแล้วนั้น
เล่าไป
อ้อบอยจริงๆแล้ว
เล่าไปเล่าไป
เป็นเกย์
เฮ้ย
เอาละครับเขาถามแล้วคุณจะมีอะไรแก้ตัวว่าคุณไม่ใช่เกย์ไหมดนตรี
เฮ้ยอะไรอะไร ที่พูดมาทั้งหมดนั้น มันไม่ใช่อย่างที่ฝันไว้ พูดออกมาอย่างนี้ได้ไงกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊ก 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 กุ๊กกุ๊กไว้ มันไม่ใช่อย่างที่พูดออกมาเลย
แล้วเป็นอย่างไร
ความจริงมันบังเกิดเลยเพราะว่าบอยชอบเล่นฟิตเนส
ฟิตเน สแล้วเป็นยังไง
แล้วเป็นยังไง
อ่ะ
ไปฟิตเนส ก็เล่นฟิตเนส
ใช่แล้ว
จะถามทำไม
นั่นนะสิ
แล้วจะตอบยังไง
แล้ว แล้วเป็นยังไง
การที่บอยไปฟิตเนสนั้น บอยอยากจะต้องการพบหนุ่มรูปร่างงามและหนุ่มรูปร่างงามนั้น
แล้วเป็น ยังไง
ไปเล่น ฟิตเนส ออกกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะ มีอะไรกับฟิตเนสมีร้องอยู่คำเดียวเนี่ยไอ้นี่ก็ร้องไปเยอะแยะเลยแล้วก็เล่นฟิตเนสฟิตเนสนั่นออกกำลังออกกำลังก็เล่นฟิตเนสเอาคำอื่นบ้าง musical
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไต้ฝุ่นแกจะโวยวายกับบอยทำไมไอ้นั่นยังแบบว่าแล้วเป็นยังไงมีอยู่คำเดียวไอ้นั่น
เฮ้ย
เอ้าผมเป็นคนเดินเรื่องแล้วเป็น ยังไง
ที่บอยที่บอยเชิญผมนั้นไปนั้น เพราะเขาต้องการถูรูปไลค์รูปรูปคำรูปเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วเป็น ยังไง
ไปเล่นฟิตเนส
มาอีกแล้วครับ
เดี๋ยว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 
ไม่มีอะไร
คือคุณไปเล่นฟิตเนสเนี่ย คุณไม่มีอะไรเลยเหรอคุณคุณมีจิตใจที่แบบว่าอยากอยากจะไปดูผู้ชายล่ำๆหรือผู้ชายอะไรเปล่า
ว้ายจะไปรับๆทำไมเราก็เล่นเพื่อสุขภาพเรา
เหรอ
เราจะได้มีซิกแพค
เหรอ
เออ
ก็คือว่าไม่มีอะไรฮะคุณคุณไต้ฝุ่นเขา
คุณเข้าใจผิดหรือเปล่าครับ
เออ
เอ้คุณเข้าใจผิดไหมเนี่ย
เปล่านะ
เอาเลยฮะ
เนี่ย ตดปะเนี่ย
ไม่ได้ตดแค่ถอดรองเท้าเฉย ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
อ่ะเอาอย่างงี้เรื่องนี้อาจจะไม่มีอะไรกันเขาสนิทกับคุณมาก
ไม่มี สนิทกันเพื่อนฝูงกัน
เป็นน้อง
แล้วก็ไม่มีอะไรซึ่งกันและกัน
ไม่เออสองครั้ง
จ้า
บ้าไม่มี
แล้วเป็น ยังไง
ยัง
มันปวดมันแสบมันร้อนข้างใน
ไม่ต้องเล่าถึงขนาดนั้นนะ มันจะไปปวดไปแสบอะไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โดนน้ำร้อนลวกเหรอ
เอางี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ฮะ ไม่เกี่ยวพี่หอย
ผมขอเรื่องสุดท้ายเลยครับคุณวิลลี่
ยังมีอีกเหรอ
อาชีพหนึ่งที่เขาบอกว่าเขากำลังทำก็คือทัวร์
ใช่ครับ
คนที่ไปทัวร์ของคุณก็คือแบบเออแบบทำเป็นครอบครัวมีเซเลบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฮะฮะต้องดูแลดีๆนะฮะต้องดูแลเขาดีๆมีเซลงเซเลบไปมีผู้หยงผู้ใหญ่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม เดี๋ยวผมจะเอาคนที่เคยไปทัวร์กับคุณแล้วก็เป็นเซเลบด้วย
เฮ้ย
เขาบอกว่าที่คุณพูดมันไม่จริงเลยนะครับที่คุณดูแลเขาขนาดนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเซเลบคนนั้นมาถึงแล้วก็จะมาแฉว่าไอ้ที่คุณทำ อยากจะ
อืมอะไร ง้อยเดี๋ยว
คุณโซเฟียลาครับ
คุณแม่โซเฟีย
เออ
สวัสดีแม่
วางเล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 
แม่สบายดีนะแม่นะ
ระบายลีล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นั่นนั่นใครครับ
อันนี้เลขา
เลขา
เลขาเลย
หรือด้วงมะพร้าววะเนี่ยเฮ้ย นี่นี่เลขานะคอยมาจดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คอยจอดเลยนะเดี๋ยวพูดอะไรคอยจบวะ
อ่าคอย
พูดอะไรคอยจบวะ
คอยจก
คอยจบวะ
เออโทษนะฮะอีตัวนู้นโดนละคันไหม
ไม่ขัดครับไม่ขัดเป็นเลขาฮะเป็น
<laughs> อะไรขาเหรอ
เลขาเลขา
จกไว้เจ๊พูดอะไรคอยจกไว้
อ๋อ
ไปทัวร์เขาเป็นยังไง
ทัวร์ทัวร์คุณลอยอ่ะ
เออ
ถูกไหมคุณจริง
จริง
ทัวร์คุณลอยอ่ะ
คุณบอย
คุณบอย
คุณลอยไง
ลอยทำไมล่ะ
เออ
ทัวร์ทัวร์มาคนจริงไงเป็นคนจริงจกไว้เลยจกไว้เลย
อืม จะจดทำไมวะ
จกไว้
ไม่จบวันเนี้ย
อ่ะจดไว้ อ่า
จกไว้
อ่า
ทัวร์คุณบอยเนี่ย
อ่า
มันทัวร์ลีแร่ลาก
แร่ลาก
เป็นตัวลี่แร่ลาก
แร่ลากแย่แร่
ตัวที่แรกอะ
แย่มาก
ลาก แย่มาก
แย่
อ๋อแย่ลาก
โอ้ยแย่มาก
เออ
แย่มาก
คนจริงไงว่าเราจะไปไหนเนี่ยพาหลกเรื่องตลอดเลย
เอออ่ะ
เวลาจะไปไหนอ่ะไปขึ้นบันไดเลื่อนตลอดเลย
อะไร
พาไปนะถ้าจะหลกเรื่องตลอดเลย
เออหลบเรื่องหลบเลี่ยง
หลบเรื่อง
หลบเลี่ยง
ตกเครื่อง
ตกเครื่อง
อ๋อ
โอ้
พาไปตกเครื่องตลอดเลย
ห่างห่างจากของจริงมากอะตกเครื่องไอ้หลอกเลี่ยง
ไอ้นี่
ต่อต่อต่อตกเครื่อง
อ๋อ
ตกเครื่อง
แล้วไงตกเครื่อง
ถ้าตกเครื่องตลอดเลย
เออตกเครื่องตลอดเลย
แล้วก็ดูแลไม่ดีเลย
ดูดูแลไม่ดีเลย
เออดูแลไม่ดีเลย
เออเออ
ทิ้งเราลิงๆล่างๆอ่ะ
ทิ้งทิ้งเราอ่ะเหมือนอยู่ชั้นล่างอ่ะ
ไม่ใช่ ทิ้งทิ้งคว้างคว้าง
อ่ะทิ้งล่าง
อ๋อ ดูแลชอบทิ้งทิ้งขว้างๆอ่ะ
อ่าไม่หลงแลลายลี
ไม่ไม่สนใจใจดี
อ่า
อ่า
ไม่ดูแลเราทุกอย่างเลย
ไม่ดูแลเราทุกอย่างเลย
ห้องลงห้องน้ำกลางกงกลางกิงอ่ะ
เออฮะก็ข้างห้องน้องห้องน้ำอ่ะให้เข้าไปกินอ่ะ
เฮ้ย กินไม่ได้
ไม่ใช่เขาไม่ได้บอกงั้น
ได้
บอกห้องลงห้องน้ำอ่ะกางกงกางเกง
ห้องห้องน้ำการโกงการกิน
เออแล้วทำไมมันต้อง
กาง ไม่ใช่กางกงกางเกงกางกงกางกิน
อ่ะห้องน้องห้องน้ำกลางกงกลางเกงจกจกจกไว้ตลอดเลย
จงไว้จงไว้ จงไว้จงไว้ เออ
จด
จก
จดไว้จดไว้ไหนดูดิ
ไว้
อ่า
มันจดอะไรไว้
ฮะอะไรนะ
ช้าๆอะไรนะ
พูดช้าๆ
อ่า
เดี๋ยวจดไม่ทัน
อ๋อพูดช้าๆหนูจดไม่ทัน
อ๋อจดไม่ทัน
ไอตัวนั้นสะสมฟันหรือเปล่าวะทำไม
อะไร
ไม่ใช่
หนังหนังมึงมึงจดแล้วแหละมึงจดแล้ว
ดูดิมันจดอะไรไว้
มันจดอะไรไว้บ้าง
อ๋อ
มันอะไรเนี่ย
มันจดเจง
อ่า
มันจดไว้เจง
อ่ามันจดว่า
มันจดไว้
จดไว้ยังไง
จดไว้เหรอ
จดไว้ไง
จดไว้ว่าอะไร
มันก็มันจดไว้ไง
ไหน
ว่าอะไรล่ะ
ใช่ไงมันจดไว้ว่าอะไร
อันนี้มันจดไว้เนี่ย
อ่ะก็เป็นคนบอกเขาเองว่าให้เขาจดไว้
แฉต่อ
อ่า
อืม
แล้วก็ไม่ใส่ลายลายลีเลยอ่ะ
ไม่สนใจใจดีเลย
อ่า
อืม
ทิ้งไว้ข้างล่าง
ทิ้งทิ้งข้างล่าง ทิ้งทิ้งว่างๆเออ
เออทิ้งข้างๆทัวร์เละเทะ
ทัวร์มันเละ
เละเทะ
เขาพูดถูกแล้วเละเทะพี่จะเป็นเละๆไหม
อ่าอ่ะทัวร์เละเทะ
เออทัวร์เละเทะใช้ไม่ได้อ่ะ
อืม ใช้ไม่ได้
ไม่มีใครรับผิดชอบ
ไม่มีความมีถั่วงอกด้วย
รับผิดชอบ
เออ
รับผิดชอบ
ไม่มีความรับผิดชอบด้วย
เออ
ตกลงเขาไม่ดูแลคุณเลย
อ่าไม่ดูแลเลย
เออ
ตอนนั้นพาไปเที่ยวไหนพาไปเที่ยวไหนครับตอน
ปาไปเที่ยวไหนปาไปเที่ยวไหน
พาไปจริง
Publishing เป็นเป็นบริษัททำหนังสือ Publish
พาไปจีน
พาไปจีนมันพูด Publishing
ไปยุโรปพาไปจีนละ
เอ้ยนี่เขาไปยุโรป
ทัวร์ยุโรป
ไปยุโรปมาเอาไปต่อเครื่องนู่นแล้วไปลำเล็กไปไป
ยุโรป
อ๋อ
ไป
ต่อเครื่องต่อเครื่อง
จีนต่อยุโรป
ไปประเทศอะไรครับในยุโรปประเทศอะไร
ไป เออไปประเทศอะไรยุโรป
ไปยัดเยีย
อ่ะ
อะไรนะ
ฮะ
ยัดเยีย
อ๋อไปยัดเยียดให้ไป
บ้า
รัสเซีย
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 รัสเซียไปไหมรัสเซียไปเปล่า
รัสเซีย รัสเซียไปไหม
เออไม่ได้ไปไปคนละ
ไม่ได้ไป
ไป
ทัวร์แล้วเนี่ย
ไม่ได้ไป
คนละอันแล้ว
แม่ไปคนละทัวร์แล้วไม่ได้
ประเทศ
ไม่ใช่แล้ว
ไปใช่ที่ไหนล่ะป้า
จริงๆแล้วคนที่เป็นเซเลบเนี่ยส่วนใหญ่เขามีใครบ้างมีใครบ้าง
มีพี่เจเจตรินฮะ
อ่านี่ไปด้วย
อ๋อคนนี้
มีพี่ปิ่นเกตมณีมีตะวริศ
อ่า
ถือว่าเข้าใจผิดกันแล้วกัน
เข้าใจผิด
ใส่ใส่ร้ายทั้งนั้น
จริงๆแล้วเรื่องเที่ยวที่เมื่อกี้คือสแกนดิเนเวียนที่น่าเที่ยว
มีสแกนดิเนเวียเดี๋ยวปีใหม่นี้ไปครับ
ไปไหนฮะ
ก็มีมีสวีเดนมีนอร์เวย์
โอ้ตาย
นะฮะมีฟินแลนด์
แพงไหม
ไม่แพงมากครับเพราะว่าเราไปไปยุโรป
ครับผม อืม
อย่างหนึ่งที่ที่ที่เราไปยุโรปก็คือเราต้องมันมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าอยู่ฝั่งเอเชียอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ของผมจะไม่ได้แพงกว่าทัวร์ทั่วไปเพราะเราเน้นกินอร่อยพักสบายครับ
อ่า ถ้าโดนแดดก็อย่าลืมซัน
ซันซี
ครับ
ซีดนะครับ
ดแน่นอนที่สุดฮะใช้แล้วเป็นไงฮะ
ซันซีดนะครับ ซึมซึมซึมเข้าผิวดีมาก
โอ้ยตายแล้ว
ซึมซึมเร็วมากเลยเมื่อกี้ปุ๊บแตะปั๊บซึมเลย
ตอนนี้ขอบคุณมากนะครับแขกของเราครับคุณบอยพิษณุ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะแล้วก็ช่วงหน้าครับมาดูกันครับภารกิจโลกันพิชิตฝันให้สำเร็จของเรานะครับรับรองว่าต่อสู้กันเรียกได้ว่าโอ้โห ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคนกับไฟ
คนกับไฟ
จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
เฮ้ย
เรียกได้ว่าฉลองภักดีวิจิตรระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันเลยทีเดียว
มา มาครับ ลงพี่ลงลูกหน้าพี่